นิทานเรื่อง ความสงสัยของทหาร กาลครั้งหนึ่งณประเทศญี่ปุ่น มีการรบเกิดขึ้น กองทัพหนึ่งมีทหารน้อยกว่าศัตรูมาก แม้กำลังพลน้อย แต่แม่ทัพมั่นใจว่าจะชนะ เขาสั่งให้ผู้บังคับกองเตรียมทหารออกศึก ทหารพร้อมแล้ว แต่ต่างเต็มไปด้วยความสงสัย เพราะรู้ว่าศัตรูมีกำลังเหนือกว่า รุ่งขึ้น กองทัพเตรียมบุกตามคำสั่งแม่ทัพ แม่ทัพรู้ดีว่าทหารยังไม่มั่นใจ ระหว่างทางเขาหยุดที่ศาลเจ้า ทุกคนสวดภาวนา แม่ทัพหยิบเหรียญขึ้นมาแล้วพูดว่า ถ้าออกหัว เราจะชนะ ถ้าออกก้อย เราจะแพ้ เขาโยนเหรียญขึ้นฟ้า ทุกสายตาจับจ้องไปที่เหรียญ เหรียญตกลงมา ออกหัว ทหารต่างดีใจและเต็มไปด้วยความมั่นใจ พวกเขาออกศึกด้วยพลังเต็มเปี่ยม ในสนามรบ พวกเขาสู้สุดกำลัง ท้ายที่สุด กองทัพก็ได้รับชัยชนะ หลังศึกสิ้นสุด ผู้บังคับกองพูดว่า เราชนะแล้ว ไม่มีใครเปลี่ยนชะตาได้ แม่ทัพยิ้ม แล้วเผยให้ดูเหรียญ เหรียญนั้นมีแต่ด้านหัวทั้งสองด้านเท่านั้น คติสอนใจ ถ้าคุณสงสัยในตัวเอง แปลว่าคุณกำลังฉุดรั้งตัวเอง แต่ถ้าคุณมั่นใจและให้กำลังใจตัวเอง ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นบวกและนำไปสู่ความสำเร็จ คุณได้ข้อคิดอะไรจากนิทานเรื่องนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ถ้าคุณชอบนิทานเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ